วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วเรื่องกับฟุตบอล ก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ดูเกมปิดท้ายปิดฉาก บุนเดสลีกานะครับของเยอรมัน ก็ทีมบาเยิร์นนะครับ ทีมบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็เป็นทีมที่ชอบอีกทีมหนึ่งที่ติดตามดูบ่อยๆ มันก็มี ผู้เล่นหนึ่งคนที่กล่าวอำลาสนามไปนะครับ ก็คือหัวข้อที่ผมจะพูดวันนี้เหมือนกัน นั่นก็คือโทมัสมุลเลอร์ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ จะบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ไหมก็ไม่เชิง จะเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ไม่ใช่ จะเป็นผู้เล่นธรรมดาก็ไม่ใช่ ซึ่งก็มีความสำคัญกับทีมไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องของมุลเลอร์ให้ฟัง มันก็เป็น สิ่งที่เขาเรียกอะไรอะ เซอร์ไพรส์อยู่พอสมควร ว่า ทำไมผมถึงต้องมาเล่าเรื่องของโทมัสมุลเลอร์ ถ้าดูจากเกมปกติของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันก็ดู กลมกลืนนะครับ บางทีก็แทบจะไม่เห็นมุลเลอร์อยู่ในสนามด้วยซ้ำแต่สุดท้าย การจบประตูจบสกอร์หรือการที่จะสร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูเนี่ยก็มาจากเขาเป็นส่วนใหญ่ จากสถิติที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ส่งบอลให้เพื่อนทำประตูเนี่ยไม่น้อยนะครับ อยู่ในระดับต้นๆด้วยซ้ำซึ่งอันนี้ก็คือ สิ่งที่น่าแปลกใจแล้วก็จะมากล่าวอำลาเขาด้วยข้อมูลตรงนี้แหละ ซึ่งผมก็ ติดตามบาเยิร์นอยู่พอสมควรแล้วก็ชอบในสิ่งที่โทมัสมุลเลอร์เป็นนะ ไม่ใช่เป็นซูเปอร์สตาร์แต่มีประโยชน์สำหรับทีมมาก เขาเรียกอะไรอ่ะความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ มี ก็ดีไม่มีไม่ได้อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโทมัสมุลเลอร์นะครับ ซึ่งก็อย่างที่ว่าเนาะมันเป็น อะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวว่าทำไมผมถึงมาเล่านะครับ ซึ่งถ้าเพื่อพูดถึงในมุมของฟุตบอลเนี่ย อย่างโทมัสมุลเลอร์เนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าเขา มีความสามารถในการที่จะพาทีมเนี่ยไปประสบความสำเร็จได้ พอสมควรนะโดยเฉพาะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเราโหได้หลายๆแชมป์แน่นอน ในช่วงที่เขาเล่นตั้งแต่อายุประมาณ 20 ต้นๆนะครับเขาอยู่บาเยิร์นมานานมาก 20 ต้นๆเนี่ย ก็คว้าแชมป์กับบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในลีกเองก็ตาม หรือแม้กระทั่งจะเป็นในบอลถ้วยใหญ่ในบอลยุโรปก็ตามนะครับ ก็ ผ่านโทมัสมุลเลอร์มาแล้วทั้งนั้น แม้กระทั่งบอลโลกนะครับของเยอรมันเองก็ตามเนี่ย ในปีน่าจะ 2010 ประมาณนี้นะที่ได้ที่ไม่แน่ใจนะน่าที่เยอรมันได้แชมป์บอลโลกอะครับโทมัสมุลเลอร์ก็มีส่วนนั้นแถมยังได้ดาวซัลโวอีกต่างหาก อันนี้ก็คือส่วนสำคัญ ซึ่งเวลาที่เล่นเนี่ยเราก็มองไม่ออกว่าโทมัสมุลเลอร์มันเก่งตรงไหนนะเพราะมันเหมือนกับเป็นผู้เล่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่ทำไมมัน มีการสร้างโอกาสแล้วก็ สร้าง สรรประตูได้มากพอสมควร โดยเฉพาะการเปิดโอกาสให้กับเพื่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่น่าสนใจที่เราน่าจะติดตามเรื่องนี้กัน จริงๆนะ ถ้าเรานั่งสังเกตจริงๆ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าสิ่งสำคัญที่โทมัส มุลเลอร์มีเนี่ย ด้วยวิธีการของเขานะ ด้วยวิธีการของเขาเรื่องแรกๆเลยคือเรื่องของการอ่านเกม ผมว่าเขาเป็นคนอ่านเกมอยู่ตลอดเวลา โค้ชหลายๆคนเนี่ยชมเขาผมดูใน YouTube นะ หลายคนชมเขาเรื่องของการอ่านเกม คือเขาจะ เหมือนกับไม่ได้อยู่ในเกมนะ แต่เขามีการอ่านเกมตลอดเวลา แล้วก็ไปอยู่ในถูกที่ถูกเวลาเสมอ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้โทมัส มุลเลอร์เนี่ย ไม่ได้หายไปจากเกมเลยนะ เพราะว่าโผล่มาอีกทีเอายิงแล้วโผล่มาอีกทีเอาส่งให้เพื่อนยิงแล้ว ตรงนี้ก็คือสิ่งสำคัญคือการอ่านเกมนะผมว่านะ อีกอย่างหนึ่งคือการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นการเคลื่อนไหวที่เยอะแยะอะไรเลย บางทีแค่ขยับนิดเดียวเนี่ยมันสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก หลายๆคนได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขยับซ้ายขวาหน้าหลัง หรือแม้กระทั่งขยับเปิดช่องโดยที่บางทีไม่ได้ต้องการเอาบอลด้วยซ้ำแต่เขาขยับเปิดช่องเพื่อให้เพื่อนเนี่ยทำทางมาแทนที่เขาหรือทำทางไปยิงประตู ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่สามารถที่จะทำได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของเทคนิค ที่ มีติดตัวมาผมเชื่อว่าในระบบเยอรมันเนี่ยการทำเทคนิคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ในเทคนิคเฉพาะตัวนะ ถ้าลองสังเกตดูเรื่องการจับบอล การส่งบอล การยิงประตู บางครั้งก็ไม่ได้ยิงแรงด้วยซ้ำนะ แต่ส่งบอลเข้าประตู ซึ่งเป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเอาเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะน้องๆบ้านเรานะ ไม่จำเป็นจะต้องยิงแรงตะข่ายขาด แต่ขอให้บอลลูกนั้นมันเข้าประตูแค่นั้นเองก็สามารถที่จะ ทำให้ เปลี่ยนสกอร์จาก เสมอเป็นชนะได้นะ หรือจากกำลังตามอยู่เสมอเป็นเสมอได้อะไรเงี้ย ตรงนั้นต่างหากที่สามารถที่ทำให้ ทีมเราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่เล่นตรงนั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้คำจำกัดความตัวเองคือคำว่าเดี๋ยวนะ ผมนึกก่อน เขาให้คำจำกัดความตัวเองเรื่องของ คำว่า Raumdeuter นะเป็นการเขาเรียกอะไร เป็นการอ่านเกมหรือการสร้างสรรค์เกมของตัวเอง การสร้างพื้นที่ของตัวเองในการที่จะ ไปทำประตูหรือการที่จะได้บอลตรงนั้น โดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ พื้นที่เยอะแยะอะไรเลย แค่ขยับนิดหน่อยในการที่จะสร้างพื้นที่ให้กับตัวเอง เพื่อสร้างสรรค์เกมไปทำประตู อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับ โทมัส มุลเลอร์นะ ผมว่า เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจทีเดียว ในบางครั้งเราจะไปสนใจเรื่องของการ passing เราจะไปสนใจเรื่องของการ pressing เราจะไปสนใจเรื่องของการทำประตู จนลืมบางสิ่งบางอย่างไป สำหรับคนไม่มีบอล เพราะอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมมันเคลื่อนไหว ไปตลอดเวลาตลอดระยะเวลา 90 นาที ลองคิดดูถ้าคนในสนามไม่ขยับเลยเนี่ยไอ้คนมีบอลจะทำยังไง มันก็คงไม่ได้มี มี choice เลือกมากพอที่จะสามารถจะส่งได้หรือสามารถที่จะให้คู่ต่อสู้เนี่ยขยับเพื่อเปิดพื้นที่ได้แต่สำหรับคนที่ไม่มีบอลนี่สิ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆที่มันสามารถทำให้เกมเคลื่อนไหวต่อไปได้และทำให้ มีช่องว่างช่องทางที่จะพาให้บอลทะลุทะลวงหรือไปจบสกอร์ได้เลยเหมือนกัน ผมเชื่อว่ามุลเลอร์เป็นคนคนหนึ่งที่ สร้างสรรค์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะ ถ้าจะให้ย้อนถึงอดีตคนคนหนึ่งที่ผมนึกถึงก็ ถ้าเป็นในสมัย คนที่มีอายุหน่อยนะปิโป้ เป็นอะไรนะอินซากี้นะอินซากี้ของเอซีมิลานนะที่แบบเล่นเล่นอยู่อยู่โผล่มายิงดื้อๆอย่างนั้นนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ในฟุตบอลจริงๆเหมือนกัน ลองกลับไปหาเทปดูได้นะครับเล่นเล่นไปตู้ไปตู้มาเนี่ยสุดท้ายอินซากี้มายิงประตู ไม่รู้มาจากไหนแต่ก็เหมือนกับแบบเพชรอะไรนะเพชฌฆาตพรายกระซิบนะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาได้เป็นดาวซัลโวหรือว่าเป็นพวก top scorer ทั้งหลายนะครับที่มีชื่อติดอยู่ใน หนังสือพิมพ์ตลอดเวลาหรือเป็นที่จับตามองของทีมต่างๆนะหรือว่าเป็น ที่รู้จักอันนี้ก็คือการอ่านเกมหรือการที่จะไปอยู่ในถูกที่ถูกจุดเสมอ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะฝากน้องๆหรือว่าโค้ชในการที่จะไปพัฒนาต่อในด้านของการที่จะ สร้างการอ่านเกมหรือการรับรู้หรือการคาดเดาสถานการณ์ตรงนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆถ้าเรามีตรงนี้เยอะๆเราก็สามารถที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้แค่ภายในเสี้ยววินาที ผมจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะสมมุติบอลกำลังลอยมากลางอากาศ และมีเพื่อนกำลัง challenge ในการที่จะขึ้นโหม่งกันเนี่ย ถ้าเป็นมิดฟิลด์ที่อยู่รอบๆบอลลูกเนี้ยถ้าคุณสามารถที่จะอ่านเกมได้ว่าบอลมันตกตรงไหนแล้วทิศทางที่มันจะไปตรงไหนเนี่ย ถ้าคุณสามารถพาตัวเองไปหาจุดตกนั้นได้ก่อนคู่ต่อสู้เนี่ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้บอลลูกนี้พาไปสร้างสรรค์เกมได้อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างนะที่สามารถที่จะ ยกตัวอย่างได้เห็นภาพชัดที่สุด ถ้าอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือยกตัวอย่างว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นมิดฟิลด์กำลังยิงประตูแล้วมีประตู อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะเซฟ ซึ่งคำว่าเซฟเนี่ยไม่ได้เซฟเข้าซองแน่ๆอาจจะเป็นการปัดหรือการแค่ tap in ไว้ถ้าสกัดแบบนั้นแล้วกองหน้าที่มีความเร็วหรือว่าการอ่านเกมหรือการอ่านคาดการณ์สถานการณ์ได้ดีเนี่ย รู้ว่าบอลมันจะเด้งไปที่ไหนคุณก็สามารถที่จะไปเอาบอลลูกนั้นได้ก่อนกองหลังแน่ๆแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นประตูได้เลยเหมือนกัน อันนี้แค่เสี้ยวหนึ่งที่เอามาแนะนำให้ฟังนะครับเป็นยกตัวอย่างให้ฟังก็ลองเอาไปพัฒนาต่อผมว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆการอ่านเกมการอยู่ถูกที่ถูกเวลาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากการแขวนสตาร์ทของโทมัสมุลเลอร์ที่เอามาแชร์ให้ฟังกันและถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลที่น่าสนใจแบบนี้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีก ซึ่งผมสนใจนะผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีเรื่องสำคัญเรื่องน่าสนใจจะเอามาเล่าให้ฟังอีกวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ